มีปะเห็นตัวปะ มีตัวไหมโอ้นี่ ปลาขาวอีไทยครับพี่น้องบาทนี่ ปลาขาวอีไทย ปลาขาวอีไทยกับปลานิลครับพี่น้อง มาครับพี่น้องบาทแรกแหกหมานครับพี่น้อง หมาย ปลาธรรมชาติน้ำนิ่งครับผมหน้าหนาว โปรเจกต์ก็จะ ย่างยกย่างยกขึ้นไปพี่น้องกล้องอาจจะไปไปไว้นิดหน่อย ก็ต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำโปรเจกต์ลองเบิ่งสองเส้นหาก่อนครับพี่น้อง ว่าจะเห็นโตว่ามื้อนี้ จะมีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งว่า เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันลองเบิ่งครับพี่น้อง เก้าศอกสองห้าครับปลาธรรมชาติ ของยังอ่ะ มีละของครับพี่น้อง โอ้ย ของไว้แท้ โอ้ย ของยังล่ะ โอ้ยเนาะ มาของไว้แท้เนาะวันนี้เนาะ โอ้ย เสร็จละ ฮะ มาของไว้แท้เนาะ <laughs> ลงถึก จุดโฟกัสเลยพอดีเลย ลุงดัง คนยกสี่เซนนะท่าน มาแล้วเออ ปลาสูตรครับพี่น้อง ปลาสูตรหนึ่งตัว เห็นไหม เด็กปลาสูตรตัวหนึ่งครับพี่น้อง แต้มแรกปลาสูตร รุ่นแต้มที่สองครับ รุ่นครับพี่น้อง ของยึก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 อยู่ โดดโดด ปลาสูตรครับ ปลาสูตรสองตัว ได้ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งออก นิ่งนิ่งนิ่ง มาแล้วมาแล้ว ปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลยักตัวสามตัว พอดีเห็ดแห้งนี่ครับพี่น้อง พอดีเห็ดแห้งเลย ปลานิล สามตัว รุ่นบาทต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นตัวใหญ่ลองเบิ่งว่าจะมีบ่ อุ้ยโดด โดดไปแล้วครับพี่น้องหนึ่งตัว โดดไปแล้วหนึ่งตัว อ่า มีอีกสอง สองตัวพี่น้อง มา ลุ้นครับพี่น้อง มา ตัวน้อยโพดครับพี่น้อง ตัวน้อยโพด ลุ้นมาต่อไปครับได้เรื่อยๆอยู่ครับเพิ่นก็ว่าปลา มีปลานิ่นมาสั่นมาพิสูจน์น้องเบิ่งกันแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ายกก็เห็นปลานิ่นอีหลีครับพี่น้องปลานิ่น ปลานิ่น ปลานิ่นปลาสูบ ปลากีเดือด นี่เป็นปลากีเดือดครับพี่น้อง ปลากีเดือดได้ครับ อืมยึกแล้วพี่น้อง ยึกแล้ว ยึกแล้วเออ นี่ ตัวงามเลย โอ้ อ้าวเอาปองขาด ว้า คือแม่นแต่ว่า เห็นตัวแต่บ่ได้ครับพี่น้องขาด มาแล้ว นี่ครับพี่น้อง มาแล้วตัวงามเลย ตัวงามอยู่ปลานิล นี่ครับรุ่นนี้ครับ มีปะเห็นตัวปะ มีตัวไหมโอ้นี่ ปลาขาวอีไทยครับพี่น้องบาทนี่ ปลาขาวอีไทย ปลาขาวอีไทยกับปลานิลครับพี่น้อง ปลาขาวอีไทย ปลาขาวอีไทยครับพี่น้อง ปลาขาวอีไทยกับปลานิล เป็นปลานิลครับพี่น้องแต่ว่าได้ปลาขาวอีไทย ลองยกเบิ่งจักสามสิบนาทีครับพี่น้อง มาพิสูจน์ลองเบิ่ง นี่ปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลรุ่นนี้แหละปลานิลรุ่นนี้จะลาย ขึ้นมายก จะได้เรื่อยๆยกขึ้นมา นี่รุ่นนี้สวย รุ่นประมาณสี่เส้นห้าเส้นนี่หลายครับพี่น้อง ปลานิล นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้หลายครับพี่น้อง มาดูว่าจะ เป็นปลาอย่างครับ แม่ดาวยกอยู่ทั้งเทิงครับพี่น้องที่บ่าวเจ๊กอ่า พาพี่น้องเบิ่งแล้วทั้งเทิงคนหลายก็เลยย้ายลงมา ยกข้างล่างลองเบิ่ง ข้างล่างนี่จะเป็นหวยยาวๆครับพี่น้อง กับคนก็ยกหลายแต่ส่วนมากเพิ่นสิใส่กระเดื่องแล้วก็ใส่แกลลอน ย่างยกไปทั้งฝั่งครับพี่น้อง นี่ครับ ย่างยกเบิ่งจักสามสิบนาทีไหมมอันนั้นก็ เปลี่ยนใหม่ไหม มาแล้วอ่ะ ไม้ก็เต็มเต็มเลย ข้างไม้เต็มเต็มเลย เออ ไม่ครับพี่น้องไม้เต็มเต็มเลย ไม่ไม่ไม่ เป็นเหอะบ่ ได้ตัวใหญ่ละ สองตัวตัวใหญ่ ยกเท่านี้ก็ สรุปผลงานครับพี่น้องถ้าสรุปผลงานเท่าเดียวเลยครับ ปลามันตัวใหญ่ ปลามันตัวใหญ่ ปลาประมาณนี้ครับพี่น้องเลย น้อยโพด <laughs> น้อยโพดครับพี่น้อง รุ่น รุ่นว่ามันเป็นส่วนมากจะเป็นปลานิลหลาย ไฟก็จะเบิด <laughs> ยันแต่ไฟเบิดก่อนละพี่น้อง ได้ปลาจักโล โยกประมาณสามสิบนาที นี่มาพิสูจน์ลองเบิ่ง มาพิสูจน์ลองเบิ่ง กะ นี่ครับ มันยกสามสิบนาที ปลานิลใหญ่สุดรุ่นนี้ รุ่นสามนิ้วครับพี่น้อง แล้วก็เป็นปลาขาว ปลาขาวอีไทย ได้ประมาณจักโลเกือบสองโลเนี่ยครับพี่น้องเลย ก็พอได้ปิ้งอยู่กับปลาขาวอีไทยนั่นแน่มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องไฟเบิดไฟเบิดแล้วพอได้ปิ้งอยู่ บ่ได้หลายหรอกมื้อนี้ นี่ครับปลาขาวอีไทยก็ตัวรุ่นนี้แหละเนาะ พอได้ปิ้ง ปิ้งกินเที่ยงเนี่ยพอดีครับพี่น้องปิ้ง ที่เหลือตัวน้อยหลายก็เฮ็ดแห้งครับพี่น้อง นะเป็นปลานิลธรรมชาติครับเป็นปลาธรรมชาติรวมกันครับพี่น้อง นั่นเพิ่นก็เป็นกระเดื่องเพิ่นมายกครับพี่น้อง เป็นกระเดื่องแกลลอนเพิ่นเฮ็ดมายกครับ ทางนั้นนำนะข้างหน้าครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเจ๊กลับไปก่อนครับ สวัสดีครับ